สำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตข่าวล่าสุดของลิซ่าหลังจากที่ลิซ่ามาลงภาพของเลโก้ซึ่งภาพนี้นะคะแฟนๆก็บอกว่าแม่ลิซ่าเนี่ยถ่ายแต่ภาพที่แก๊งเลโก้จริงๆและแฟนคลับหลายๆคนก็โฟกัสถุงเท้าที่ลิซ่าใส่อยู่และหลังจากที่ลิซ่าโพสต์ภาพนี้ออกไปไม่นานนะคะแค่ไม่กี่นาทีเองถุงเท้าอันนี้ก็โซเอาไปแล้วนะคะทุกคนเจ้าแม่โซเอาของจริงประจำปี 2022 ลิซ่าสามารถทำให้สินค้าเกือบทุกชิ้นที่ตัวเองสวมใส่โซเอาไปได้แบบง่ายมากๆและมาดูเพลงของลิซ่านะคะเพลงของลิซ่าที่มีแฟนคลับแต่ละประเทศสตรีมเยอะที่สุดในแอป Spotify อันนี้นะคะแอดจะขอพูดถึงแค่ 5 อันดับเท่านั้นนะอันดับที่ 1 ก็คือประเทศอินเดีย 56.7 ล้านวิวอันดับที่ 2 ก็คือประเทศฟิลิปปินส์ 53.7 อันดับที่ 3 ก็คืออินโดนีเซีย 47.1 และอันดับที่ 4 ก็คือประเทศไทย 28 ล้านวิวและอันดับที่ 5 ก็คือสหรัฐอเมริกา 26.9 ล้านวิวและมากับแบรนด์ ADLV นะคะที่มีการติดจอโฆษณาแพร่ภาพวิดีโอของลิซ่าอยู่หน้าช็อปของแบรนด์นะคะและคลิปนี้อยู่ที่ช็อปในเขตเฉิงตูของประเทศจีนลงจอประกาศขณะนี้นะคะแฟนคลับของลิซ่าที่เมืองจีนคงจะมาอุดหนุนไม่มีพักกันแน่ๆและจะบอกว่ากิ๊บติดผมของแบรนด์เซลินอันนี้นะคะคือสวยมากๆก็เลยมาฝากแฟนๆนะเผื่อใครอยากได้ก็สามารถไปหาซื้อที่ช็อปของเซลินกันได้เลยนะสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็มาอัปเดตข่าวของลิซ่าแค่นี้นะแล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปกันนะคะทุกคน